แต่มังกรก็มีความเมตตา ดังนั้น จึงถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน เป็นการแสดงถึงอำนาจและความสง่างามตามความเชื่อของคนจีน
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่า เราจะหมายมั่นแต่งกันปลาย ปี หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
เสียงปรบมือการต้อนรับว่าที่ร้อยตรีสุพิศักดิ์ผลน้ำ คุณเอ๊ะภักดีผลน้ำ รักษานครสวรรค์
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ เคยทำโชว์ที่ท่าตะโกงานวันสงกรานต์จากไปไกลโพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางทิ้งวางดวงหน้ารวมกระแสทานประสานใจคน
สามถิ่นทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไว้ไว้ไว้หัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องงามหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญ ชีวา
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยใจแค่ ห่างไกลเป็นแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอ ทางที
ครับขอบคุณพี่น้องชาวโคราชนะครับที่พี่น้องเสียสละเวลาอันมีค่าของพี่น้อง มานั่งให้กำลังแรงใจกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ เรารักกันมา หาก เวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไปมั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไกลเป็นแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอ ทันที ครับมาสนุกกันต่อครับ
ขอบคุณทุกความรักความเมตตาพี่น้องแฟนๆชาวนครราชสีมาครับที่มอบให้กับระเบียบวาทะศิลป์ด้วยดีตลอดมาพร้อมกับสองพระเอกยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงานมอบความบันเทิงกับพี่น้องแฟนๆครับกับเทศกาลตรุษจีนจังหวัดนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพที่โด่งดังไปทั่วโลก กับนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์
เฮ ฮ่าฮ่า
มามวนน้ำกันพี่น้อง
เฮ ฮ่าฮ่าจากนานาเพราะเมื่อเวลาเย็น เป่าคุยแล้วพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมันเต้นตามคันนา
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเต็มยา นั่นกบร้องบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเวลาพบพลัง
นกน้อยบินจรนกเขาบินคอนก็มาตอนจะคำลมคู่ทำท่าที่ช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำ
นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตะโก นั่นก็เป็นร้อยนั่นตัวหอยโขงสาวลำตะโก ยังคงลอยคอ
รวมสีทองพรเอาไว้ ไอ้นั่นก็ใช่ไอ้นั่นใช่ยกยอเสียงขอภัยสีซอฟังเสียงเพลงตะลุง
มันหมายใจปองข้าได้ตัวเนื้อทองมาเขียงควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น
เฮ ฮา จากนาก็เมื่อเวลาเย็นๆเอาปืนแล้วไปคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา นามาผวา พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านไกลลิบตา คิดถึงและพี่จึงได้มา คิดถึงและพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยาเดินมาแต่ไกล
พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาสามไว้วันจะได้วิวา
คนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนาเมียทั้งทีก็มีชาวนา
มะนาวฟังไว้จะสาวแม่แก้วสาลิกา หอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเด้อ โอ้ยมาบังมวนแทนพี่น้องโคราช
บ้านนอง หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีก็มีชาวนา
มะนาวฟังไว้เถอะสาวแม่แก้วสาลิกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเด้อ
สดๆในการต้อนรับนะพี่น้องครับ
ครับขอบคุณขอบคุณเลยละครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณจังหวัดนครราชสีมาหรือบาโคราชกันเองและพี่น้องชาวตั้งจังหวัดที่ใดมาทำการทำงานหาอยู่หากินในเขตนครราชสีมาครับดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาหาพี่น้องชาวโคราชนะว่ามื้อนี้เป็นงานแรกของพี่น้องชาวโคราชเนาะและการมีซีมีมาอีกหลายๆงานตามมานะครับจะได้ก็ต้องขอบคุณที่พี่น้องเสียสละเวลามานั่งถ่ายแรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ในมือนี้ครับ
เพราะว่าเฮามีมื้อนี้เป็นคิวที่4พี่น้อง
ครับ
ที่ทีมงานระเบียบว่าที่ได้เปิดฤดูกาลใหม่ อุปสรรคทุกมื้อทุกมื้อคุณแม่
พ่อนะครับ
เพราะเป็นหนาฝนช่วงมรสุมเขาพอดีนะครับ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าสิมีโอกาสพี่น้องทำมันนี้ขาดตกปกพร่องนะครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็ขอกราบพระท่านอภัยพี่น้องหลายๆแก้ตัวไม่พี่น้องในเขตโคราชเขามีบ้านหนองไผ่มาได้ก่อน
17บอกเหรอ
เดือนพฤศจิกาครับมันที่อะไร
ฮะ วัน17 ตุลานี่บอก
มาเด้อจ้ามามวนน้ำกันเด้
ไง
ทุกวันตุลามาพอตุลาโอ้ตุลานี่โอ้เนาะ
อ คนหลายแห้งพี่น้อง
คุณละคนมาสิยับไปไกลแท้มาสั่น
คุณนับมือทาเขาแล้ว
ครับนับมือทานแล้ว
จะน้อยเจ้าของไร่ก็สิไปนวดหนาห่านละเด้พี่น้อง
ครับบริการตั้งแต่เปิดงานมาเราไปน้องเนาะก็ยังบ่ทันได้ สมบูรณ์จากมือ
ครับ
เปิดวงกับกะเจอฝน
ฝน
ครับระบบแสงสีจอมันก็มีการแบบว่าบ่ได้ใส่เต็มที่ครับเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่ไปกรุงเทพก็ไปเจอฝนอีก
ครับ ฝนอีก
ครับฝนอีกระบบไฟก็เลยมีการขัดข้องยังบ่ได้เต็มที่
ฟังทางนี้พอติด
ครับ
อยากดูคนดูเหรอคะได้ค่ะ
ไปประมาณ 10 กว่าตัวแซมเลยโทรหาไอ้
อันนี้คือคนดูนะคะ
แต่มันขาดแต่กี่เที่ยง
ครับแผนกไฟเช็คไฟทั้งมุม
คนดูงานวันนี้อันนี้นะคะ
ขวาเวทีเข้าวันนี้เด้อนะครับ
อันนี้เป็น
เอา
กำลังตรวจสอบไปพอมันขึ้นมีไฟลงกาวครับแล้วก็
เดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊งของเราค่ะ
ข้างหน้าเล่นได้แต่ไฟหนากับข้างมันขึ้นข้างหลังใส่บ่ได้เลย
เดอะแก๊งมาน้ำกันเนาะพี่น้อง
ครับเอาผู้ใดมีความเชี่ยวชาญมีความถนัดนะครับว่าจะเป็นแผนกไฟ
คนหลายค่ะ คนหลาย
ครับ
มาเด้อผู้ใดยังบ่ทันมาซื้อบัตรเข้ามาค่ะ
แผนกนี้ก็ตามนะครับต่างว่ามีความสามารถนะครับ อยากได้มาเพิ่มอยู่อยากได้มาซอยงานระเบียบวาทศิลป์อยู่ครับสตาร์ทมือละ500
บัตร 160 บาทเนาะพี่น้องมวนเป็นตาให้
ครับ
เริ่มต้นได้นี่
ครับ
ครับแล้วก็กัน
คือว่าเป็นงานนี้จังให้หาด้วย มานอนขอหมู่บ่ให้เด้
บรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน
ว่าจะเป็นแผนกได้ก็ตามสาครับตอนนี้ระเบียบศิลป์ก็ยัง รับคอนวอย
ครับ
หรือคนมีใส่แรงงานที่มีความถนัดว่าจะเป็นโดยเฉพาะไฟนี่ละครับเพราะว่ากันคนเอาบ่มีความถนัดในเรื่องไฟมันก็สุ่มเสี่ยงกับชีวิตเนาะ
มาเด้อจ้า
ครับพ่อ
ครับจังใดปีนี้ครับก็ขอฝากงานการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้องก็ยังให้การต้อนรับดีคือเก่า
ครับ
เทวดาก็เป็นใจอยู่มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เวลาได้เท่าไหร่ก่อนเนอะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาเพิ่นมาประมาณตี 2นะครับมื่อนี้บอกสู่พี่น้องฟังตรงๆจังสี่ละลูก
คนหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องมวนค่ะ
ครับ
ครับ
มวน
มื้อนี้ตี 2เด้อตี 2
อันนะ
มาเด้อพอกันหนาห่านเด้
ตี 2
มันยองหลายนิ้วแท้
อลำโพงข้างขวา
ตี 2ยังมาหลายนิ้วแท้
พอพื้นทีมงานนะไปทำการแสดงอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับไก่พอสมควร
ครับ
กับพี่น้องเข้าใจเนาะก็ในแถวในการในตัวจังหวัดนะครับว่าเป็นบุญเป็นงาน
ครับ
เวลามันก็จำกัดนะครับก็คือประเภทนี้
ครับพ่อ
จังบ้านหนองไผ่เขาสอดแจ้งเลยหนองไผ่
เราอยู่กทมก็ได้เบิ่งนำนะนี่มาจ้าเบิ่งนำกัน
ครับเอาบ้านหนองไผ่ทั้งแก่โตไหมอยู่น้องกันแจ้งโคโล
ครับอันนี้เพื่อนเว่าอย่างนี้พี่น้องจริงๆแล้วสคริปต์นี่หัวหน้าสองคนนี่สิ
จ้า เดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดให้ดูเท่าที่จะไลฟ์สดให้ดูได้นะทุกคน
ผู้เฒ่าสองคนนี่สิบ่ได้เว่าวันทอสิไปเว่าช่วงหัวหน้าสองหัวหน้าเทื่อเดียว
เพราะว่าแบ ตมันก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่าพอดี
ไลฟ์สดมันก็เปลืองแบตได้จักหน่อย
สคริปต์น้องๆแต่งตัวประท่านก็เลยอยากบอกกับพี่น้องโดนแน่
ถ้าแบตเบิดนะพี่น้อง
ครับ
เอาจังกาขอให้พี่น้องมีความสุขในการนั่งฟังร้องฟังล่ำในมือนี้กันแล้วกัน
แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาเห็นน้ำกันเนาะมาม่วนน้ำกัน ผู้บ่ได้มาก็มี
สำหรับผมและพี่เปียกขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ผู้อยู่ไกลก็มีนะพี่น้อง
ั
เสียงปรบมือให้กับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานครับสั่งสรรค์ผลงานการแสดงรับใส่พี่น้องในสำหรับช่วงนี้ครับ
บ
ออกแล้วจ้า
ช่วงนี้ขอจุมาสูเกียรติ